แค่ใส่สูตรลับของอาม่าลงไป แค่เนี้ยลูกค้าก็ติดใจแล้ว ขนมจีบอาม่าสูตรลับพันปีของกินหายากได้แล้วค่ะทานให้อร่อยนะคะ
เนี่ยเหรอที่บอกว่าหากินยากอะ ไหนบอกว่าเป็นขนมจีบสูตรลับอาม่าพันปีไง ทำไมหน้าตามันก็เหมือนขนมจีบทั่วไปเลยอะไม่น่าสั่งมาเลยเนี่ย
ก็ฉันอยากกินนี่ฉันก็เลยสั่งมา ขนมจีบเนี่ยเป็นเมนูแนะนำของร้านนี้เลยนะ มันก็อาจจะอร่อยกว่าร้านอื่นหรือเปล่า ต้องลองกินดูสักครั้ง หืม ฉันเชื่อละ ว่าเป็นสูตรลับจริงๆอร่อยมากเลยอะแก ขนมจีบสูตรลับอาม่าพันปี อร่อยเหมือนที่เขารีวิวเลยอะแกลองชิมดูดิ
อืม อร่อยจริงๆด้วยอ่ะ นึกว่าจะรสชาติธรรมดาเหมือนหน้าตาซะอีก
แหม แล้วเมื่อกี้ใครพูดนะ รู้งี้ไม่สั่งมาดีกว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยขนมจีบหมดเนี่ยฉันเหมานะแกไม่ต้องกินเลย
อ๋อไม่ได้ไม่ได้จะกินจะกิน
ชิ้นสุดท้ายต้องเป็นของฉัน
ต้องเป็นของฉันต่างหากล่ะ ปลายตะเกียบของฉันเนี่ยแตะก่อนต้องเป็นของฉัน
ไม่รู้แหละฉันจะกิน ได้คนละครึ่งก็ยังดี เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งกิน ทำไมในไส้ขนมจีบถึงมีเส้น ผมเหรอ เฮ้ย ดีนะที่ยังไม่ได้กินอ่ะ ทำไมแม่ครัวทำอาหารสกปรกขนาดนี้เนี่ย
หุย ในขนมจีบของฉันก็มีเส้นผมเต็มไปหมดเลยอะ เนี่ยทำไมเส้นผมแม่ครัวอยู่ในขนมจีบเยอะขนาดนี้เนี่ยเฮ้ย
โอ้โห ทำไมมันเยอะจังเลยอ่ะ แต่ ดูไปดูมาแล้ว มันก็ไม่เหมือนเส้นผมนะ ทำไมมันหยิกหยิกเส้นหนาหนา แล้วก็แหลมแหลมอ่ะ ฉันว่ามันเหมือนขน
ใช่เลย เหมือนมากๆเธอก็คิดเหมือนกันกับฉันใช่ไหม
เฮ้ย ขนหมอย
งั้นที่เราแย่งกันกินขนมจีบเมื่อกี้ เราก็กินขนอันนั้นเข้าไปด้วยดิ
เฮ้ยคิดเราจะอ้วกอะ แล้วเมื่อกี้เรากินกันไปเยอะด้วยนะ เฮ้ยทำไมแม่ครัวสกปรกแบบนี้เนี่ย
แล้วนี่มันล่วงเองหรือว่าแม่ครัวเขาตั้งใจเอาใส่อะ
เยอะขนาดนี้เนี่ยมันคงไม่บังเอิญล่วงหรอกมั้ง ฉันว่านะแม่ครัวเนี่ย ต้องตั้งใจใส่ให้พวกเรากินแน่เลยอะ เนี่ยเหรอสูตรลับของอาม่า ฉันไม่ไหวนะ ฉันจะเอาเรื่องเนี้ยไปโพสต์ในกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภค
ดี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 ถ่ายไว้เลย ว่าแต่ถ่ายแค่นี้จะพอเหรอ ไหนไหนเราก็จะแฉร้านแล้วเนี่ย เราเข้าไปถ่ายในครัวเลยไหมถ่ายแม่ครัวเลยอะร้านจะได้เจ๊งไปเลย
นี่แหละเคล็ดลับความอร่อย เส้นผมของอาม่าเนี่ยทั้งดกทั้งดำ อร่อยด้วยแถมยังมีประโยชน์อีก ใส่เข้าไปเยอะๆเลยลูกค้าชอบ ใส่เยอะๆใส่เยอะๆ
แกเห็นเหมือนที่ฉันเห็นไหม ที่เรากินอ่ะมันไม่ใช่ขนหมออ้อย แต่ว่ามันเป็นเส้นผม ฉันได้ยินว่า เส้นผมอาม่า
แต่ก็ยังถือว่าโชคดีนะที่เราไม่ได้กินขนนั้นเข้าไปอะ ว่าแต่ ทำไมแม่ครัวถึงเอาเส้นผมอาม่ามาทำอาหารให้ลูกค้าไม่เคยเจอร้านแบบนี้มาก่อนเลยอะ
ฉันว่านะแค่แฉอ่ะมันไม่พอหรอก เราต้องโทรแจ้งให้คนมาตรวจสอบ
ได้ฉันโทรเอง ฉันจะโทรแจ้ง191นะ
บอกให้โทรแจ้งคนมาตรวจสอบจะโทรแจ้งตำรวจเพื่อ
เอาแล้วงั้นต้องโทรหาใครอะ
ก็โทรหากรมไง
กรมทหารกรมแรงงานกรมการค้ากรมอะไรจะได้โทรถูกอะ
โอ้ยกรมอนามัยดีเขาจะได้มาตรวจสอบแล้วก็ปิดร้านนี้ไง
ได้เดี๋ยวฉันโทรแป๊บ
สวัสดีครับ ผมมาจากกรมอนามัยนะครับ พวกคุณใช่คนที่โทรแจ้งผมมาหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ คือผมเป็นคนโทรให้คุณมาที่ร้านนี้เองนี่แหละครับพอดีว่าผมกับเพื่อนเนี่ยมาทานอาหารจีนที่ร้านนี้แล้วก็เจอเส้นผมอยู่ในอาหารเต็มไปหมดเลยครับเดี๋ยวคุณเนี่ยช่วยตรวจสอบร้านนี้แล้วก็สั่งปิดให้ทีนะครับ
เออ มีอะไรกันหรือเปล่าคะ
ผมมาจากกรมอนามัยนะครับ ผมจะมาตรวจสอบร้านนี้ตามที่ลูกค้าแจ้งอะครับ
แจ้ง แจ้งเรื่องอะไรคะ
ก็แจ้งเรื่องที่คุณเอาเส้นผมมาใส่ในไส้ขนมจีบให้พวกเรากินไง
ผมอะไรกันคะคุณลูกค้า ฉันว่าน่าจะเข้าใจผิดกันแล้วนะคะ ใครเขาจะเอาผมมาใส่ให้ลูกค้ากินล่ะคะ
ก็คุณไง แม่ครัวสกปรก ทำอาหารประหลาด ที่บอกว่าเป็นสูตรลับของอาม่าเนี่ยที่แท้เนี่ยก็เอาเส้นผมของอาม่ามาใส่ในไส้ขนมจีบให้พวกเรากิน มันไม่ใช่สูตรลับอะไรหรอกค่ะ นี่ค่ะ หลักฐานคำสุดท้ายที่พวกเรายังไม่ได้กินเข้าไปคุณดูสิคะมันเป็นเส้นผมชัดๆอะ แล้วฉันก็แอบถ่ายคลิปที่แม่ครัวทำอาหารไว้ด้วยนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวฉันจะเปิดให้ดู นี่ค่ะคุณดูเลยค่ะ
ในคลิปเนี่ยพูดชัดเจนเลยนะครับว่าเป็นเส้นผมดกดำ โดนจับได้ขนาดนี้แล้วเนี่ยยังจะมาแก้ตัวอีกเหรอฮะถ้าผมกับเพื่อนกินเข้าไปแล้วท้องเสียเข้าโรงพยาบาลอาหารเป็นพิษขึ้นมาทำยังไงฮะคุณต้องรับผิดชอบด้วยพวกเราจะฟ้องคุณ
มันไม่ใช่เส้นผมนะคะ มันคือสาหร่ายค่ะ
แหมคุณ หาคำอ้างอย่างอื่นไม่ได้แล้วหรอคะถึงโกหกว่ามันคือสาหร่ายอะ ในคลิปก็เห็นอยู่ว่าคุณตัดเส้นผมลงไปขนาดนั้นอะใครจะเชื่อ
แต่ฉันพูดจริงๆนะคะ มันไม่ใช่เส้นผมอย่างที่ทุกคนเข้าใจนะคะ มันคือสาหร่ายจริงๆค่ะ
เอาละครับเอาละครับ พวกคุณสองคนเนี่ยไม่ต้องทะเลาะกันหรอกนะครับ เพื่อความยุติธรรมของทั้งสองฝ่าย เดี๋ยวผมจะเป็นคนตรวจสอบเองครับ ว่ามันคือเส้นผมหรือว่าสาหร่าย ถ้างั้นผมขออนุญาตไปตรวจในครัวหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ เชิญค่ะ
นี่ใช่ไหมครับ ที่พวกคุณบอกว่ามันเป็นเส้นผมอะ
ใช่ครับ
หืม ใช่ ใช่เลย ใช่จริงๆด้วย
เป็นเส้นผมจริงๆใช่ไหมครับ
ใช่แน่ๆเส้นผมแน่นอนค่ะ
ใช่ครับ เป็นสาหร่ายอย่างที่แม่ครัวเขาบอกเลยครับ
จะเป็นไปได้ไงคะ นี่คุณเข้าข้างแม่ครัวหรือเปล่าคะ
ผมไม่ได้เข้าข้างนะครับ จากที่ผมพิสูจน์มาเยอะ ทั้งชิมอาหารแล้วก็เครื่องปรุงเนี่ย ผมแยกได้ครับว่าอะไรคือสาหร่ายอะไรคือเส้นผม
เห็นไหมล่ะคะ ฉันบอกแล้วว่ามันคือสาหร่ายจริง
แล้วตอนนั้นที่คุณพูดว่าเส้นผมดกดำอะไรนั่นล่ะครับ
ๆ อ๋อ คือมันชื่อว่าสาหร่ายเส้นผมนะคะ หรือว่าสาหร่ายคำมะชาย ฉันเรียกติดปากว่าเส้นผมนะคะ
เอ้าแล้วคุณจะเอามาใส่ในขนมจีบให้ลูกค้าเข้าใจผิดทำไมล่ะคะ
คือว่ามันเป็นสูตรลับของอาม่านะคะ สาหร่ายเส้นผมอันเนี้ยมีความเชื่อทางจีนด้วยนะคะ ว่าเป็นสาหร่ายมงคลค่ะ วันตรุษจีนบางครอบครัวเนี่ยเขาก็มาทำเมนูมงคลด้วยนะคะอ๋อแล้วก็มีฤทธิ์รักษาโรคด้วยนะคะ ทั้งโรคเบาหวาน โรคความดันสูง โรคตับค่ะ แล้วก็มีโรคมะเร็งด้วยนะคะ ฉันก็เลยเอามาใส่ไว้ในไส้ขนมจีบนะคะ แล้วก็ในโปสเตอร์ตรงนั้นน่ะก็มีเขียนไว้อยู่นะคะว่าคำมาชาย แต่ยังไงเนี่ยฉันก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ที่ทำให้ทุกคนเข้าใจผิดนะคะ
งั้นสรุปว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องเข้าใจผิดระหว่างลูกค้ากับแม่ครัวนะครับ
ใช่ค่ะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะที่ทำให้เสียเวลานะคะ
งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยผมขอตัวก่อนนะครับ
คือผมขอโทษนะครับที่ผมเข้าใจผิดอ่ะแล้วที่ผมรีบร้อนโทรแจ้งกรมอนามัยให้มาตรวจสอบร้านคุณอ่ะผมขอโทษจริงๆนะครับ
ฉันก็ขอโทษเหมือนกันนะคะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะคุณลูกค้า